นี้เป็นบทความ อันใหม่นะครับ สั้นๆนะสองหน้าเองนะครับ เป็น บทความว่าด้วยเรื่อง Upgrade Preserve Oldest Building on University Campus คือเป็นการ อัปเกรดก็คือปรับปรุงอะนะ แล้วก็ preserve นี่หมายถึง สงวนเอาไว้อนุรักษ์เอาไว้นะครับอันนี้นะ อย่างคำว่าถนอมอาหารอะไรเงี้ยก็คำนี้เหมือนกันนะ preserve นะครับ เอาไปหมักไปดองอะไรเงี้ยมันจะได้เก็บไว้ได้นานเอาไปตากแห้งอะไรเงี้ยเก็บไว้ได้นานขึ้นอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่า preserve เหมือนกัน ก็ปรับปรุงนะครับแล้วก็ รักษา อาคารที่เก่าแก่ที่สุด ใน บริเวณของมหาลัยนะครับ นี้เป็นบทความเดือนพฤศจิกายนอีกแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นงานที่ได้รับรางวัลนะครับเป็นเนี่ยรางวัลเทคโนโลยีอวอร์ด ปี 2021 เป็นรางวัลไม่ได้ที่หนึ่งที่สองอะไรนะเป็นรางวัล Honorable Mention นะครับ Honorable นี่คือเหมือนกับ เกียรติยศอะไรอย่างเงี้ยนะ Mention ก็คือกล่าวถึงใช่ไหม อันเนี้ย ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นแบบรางวัลชมเชยอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น คนเขียนคือคนนี้ Teresa Laurence เป็น วิศวกรอาชีพนะครับมีใบกวนะ PE นะครับ Professional Engineer แล้วก็เป็นสมาชิกของ ASHRAE อาคารนี้ผมก็ไปค้นรูปดูนะ เป็นอาคารชื่อนี้ครับ Massachusetts Hall อยู่ใน Harvard University ก็เป็นยูระดับท็อปของอเมริกานะครับของโลกด้วยแหละนะครับMEP เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ เหมือนกับเป็น มาตรเป็นโปรแกรมแบบ บังคับหรือเปล่าไม่รู้นะ MEP มันจะมี MEP กับ HEP อะ HEP กับ MEP เดี๋ยวคงมีคำขยายอยู่ข้างล่าง จำไม่ได้แล้วว่าย่อมาจากอะไร ถ้าเป็นคำที่รู้จักเนี่ยอันนี้มันจะเป็น mandatory คือเหมือนกับเป็นการบังคับตามกฎหมาย แต่จริงมัน การปรับปรุงอาคาร ปกติใน ASHRAE อะไรพวกนี้มักจะเป็นแบบ เกินกว่าที่กฎหมายบังคับอ่ะมันก็เลยไม่แน่ใจว่า MEP ย่อมาจาก มาตรการบังคับตามกฎหมายหรือเปล่า บอกว่า Massachusetts Hall นะก็ไปอัปเกรดนะครับ เป็น พื้นที่นะครับที่มีความสบายนะ comfortable แล้วก็ functional นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ สำหรับนักเรียนแล้วก็อาจารย์นะครับ นักเรียนเขาใช้คำว่า student หมดนะครับ เด็กเล็กเด็กโต นักเรียนมหาลัยอะไรพวกนี้นะครับ student หมด ส่วนคำว่า faculty เนี่ย faculty เนี่ย ถ้าเป็น ประเทศไทย faculty เนี่ยมันจะหมายถึง หน่วยงานนะครับ faculty ก็หมายถึงคณะ หน่วยงานระดับคณะนะครับ อย่างคณะวิศวะก็ faculty of engineering อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า faculty ที่อเมริกันใช้เนี่ยมันจะหมายถึง คนนะครับ ก็คือหมายถึงพวกอาจารย์นะครับ ถ้าเขาจะเขียนให้เฉพาะเจาะจงเขาจะเขียนว่า faculty members นะครับ แต่ว่า faculty เนี่ยหมายถึงคณะอาจารย์นะครับ คณะอาจารย์ใช้คำนี้ faculty หมายถึงคน แต่ประเทศไทยเนี่ยเอามาใช้เนี่ยเป็นหน่วยงานนะครับ ของฝรั่งถ้าเป็นคณะนี่นะเขาใช้คำว่า school of อะไรสักอย่าง school of engineering อะไรแบบนี้นะครับ Department of Civil Engineering อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าของไทยใช้คำว่า faculty ฝรั่งมาก็ต้องมางงๆหน่อยว่าแปลว่าอะไรวะ อ๋อ นี่เดี๋ยวขายนี่นิดนึง นี่ อันนี้รูปหน้าปกสไลด์ ที่เดี๋ยวผมจะเอาไปทำ ก็เป็นรูปวาดเนี่ยไปหาบนเน็ตนี่แหละนะครับ Massachusetts Hall อยู่ที่เนี่ย Harvard University เมืองเคมบริดจ์ อันนี้ก็เอาชื่อมาจากฝั่งอังกฤษนั่นแหละนะ เคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์อันนี้ก็จะอยู่แบบขวาขวาหน่อยก็แถวแถว แถวแถวฝั่งตะวันออกแถวนิวยอร์กที่ ฝั่งอังกฤษข้ามมาอเมริกาใหม่ๆ ก็มาขึ้นแถวนี้แหละครับ ก็เป็นย่านเมืองเก่าก็จะเอาชื่อ เมืองในอังกฤษมาตั้งด้วยนะมีเคมบริดจ์มียอร์กอะไรเงี้ยนะ แต่เขาไม่เรียกยอร์กก็เรียกเป็นนิวยอร์กก็เป็นยอร์กใหม่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะโฆษณานี้สีแดงที่เห็นเนี่ย เขาเรียกว่า Crimson Red นะครับ ของคุณนะที่คุณมี Crimson Knight อ่ะ Crimson Knight นะครับ ของคณะเนี่ยก็แดงนี้แหละนะคิดว่าน่าจะเป็นแดงเลือดนกอะไรแบบนี้นะครับ แต่นี่เป็นสีแดงของ Harvard นะเป็นสีประจำมหาลัยของ Harvard นี่เดี๋ยวผมพานอกเรื่องก่อนนะ เออ ผมจะพาไปดู map ก่อนนะว่าไอ้ Massachusetts อยู่ไหนนะครับ จะได้นึกภาพออก แมปอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ Massachusetts Harvard นะจะได้รู้ว่าเนี่ยเป็น Harvard อยู่นี่นะครับ มันจะเป็นคู่แข่งกับ MIT อ่ะ MIT ที่พี่เอเรียนจบมานั่นแหละ หาก่อนนะบอสตันนี่อยู่นี่ MIT น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง อยู่ไหนวะ นี่ MIT มันอยู่ในบอสตันป่าวะ หาก่อนดิ นะ อยู่ไหนวะ มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะ Harvard กับ MIT เนี่ย นะครับนี่ Harvard อยู่นี่ MIT อยู่นี่มั้งเพราะเขามีประเพณีเนี่ยครับพายเรือแข่งกันอยู่ในสองมอเนี่ยนะครับ แล้วมันก็อยู่นี่เลยติดทะเลเลยนะ เห็นไหม บอสตันอยู่นี่นะครับ แล้วก็ หานิวยอร์กก่อน แมสซาชูเซตส์อยู่นี่คอนเนคติคัต แมสซาชูเซตส์ก็อยู่สูงกว่า นะ ดูไปนะครับก็ ดูไว้ มีโอกาสก็ไปย้ายที่อยู่ไปซะนะครับไปหานู่น บ้านเมืองเจริญแล้วเราอยู่แถวๆนู้นนะครับ อ่ะจะได้รู้อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ ให้ดูว่าสีมัน กันนะ อย่างเมื่อกี้เป็น Crimson Red ใช่ไหม เป็นสัญลักษณ์สีของ Harvard เนี่ยผมก็ ต้องไปเลือกไอ้ สี RGB นะผมก็ใส่โค้ดสีตามที่เขาบอกนะ RGB เนี่ย มันก็จะมีบอกว่าให้ใส่เลขอะไรเงี้ยผมก็ไปใส่เลขมันก็จะได้สีที่ออกมาเหมือนกันนะครับเนี่ยแดงมันก็ยังมีแดงสารพัดแบบเนี่ย scarlet maroon อะไรแบบนี้ เบอร์กันดี้อะไรอย่างนี้นะ ของมหาลัยเรามันก็จะเป็นสี Viridian ใช่ไหม เหมือนกันว่าเป็นแบบ Viridian แล้วก็ RGB สัดส่วนมันเป็นยังไงนะ มาใส่เลข
หน้ายังไม่เปลี่ยน หน้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
เอาจริงป่ะ
ใช่ครับอยู่ที่หน้าแมปอยู่เลยครับ
อ้าวทำไมอ่ะ มันเปลี่ยนยังวะเนี่ย
ยังครับผมยังเป็นหน้า map ออกครับยัง
เดี๋ยวลองแชร์ใหม่ดิ มาไหม
ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเลยเลยครับ
สงสัยเน็ตมีปัญหา เอ๊ะทำไง เดี๋ยวนะ มาไหม
ยังครับผม ไม่ขึ้นอะไรเลยครับ
โอ้ตายละเน็ตมีปัญหาหรือไม่ปัญหานี่แหละ ผมควรจะทำยังไงวะ ผมน่าจะต้อง log off ใหม่เลยแหละต้องเข้าสู่ใหม่เลย แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวส่งเข้ามาใหม่
ครับผม